สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียขายดีนะครับ สินค้าบน Amazon นะครับ ขายฝรั่งกำไรดีกว่าขายคนไทยนะครับ วันนี้เรามาแปลกเป็นสินค้าไทยนะครับอ่าแล้วก็บอกได้เลยว่าทำเงินเดือนเป็นแสนนะครับ ของไทยนะฮะ แล้วบอกเลยว่าเพื่อนๆไม่ต้องลงทุนเยอะด้วย ยอดขายเดือนเป็นแสน มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นเลยขายของนิดนึงนะครับ oatonline dot com เว็บไซต์ที่สอนคุณขายของผ่าน ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป Amazon แล้วมีหลักสูตร Amazon สอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแบบสอนแบบจับมือทำแล้วก็การันตีสูงสุดคืนเงินถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากเพื่อนๆเรียนซื้อเครื่องมือและขายไม่ได้นะฮะ การันตีคืนเงินสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เบี้ยน้อยหอยน้อยในช่วงนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นคอร์สออนไลน์ดูคลิปวิดีโอนะฮะ ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเรียนควบก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ ยังอยู่ในปลายปีสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ อ่า เรียนหลักสูตรหนึ่งเลยนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เรียนควบลดให้อีก หนึ่งร้อย นะฮะ เป็น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องดีกว่าเพื่อนๆก็คงเห็นภาพบนหัวแล้วนะฮะ ผมก็มาเจอสินค้าตัวนี้ นี่ แต่จริงๆเจอตัวนี้ก่อน นี่นะฮะ นี่บน Amazon เลยนะ อ่า นะครับ แล้วก็มาเจาะลึกกันนะฮะ ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ อ่า มาเจาะลึก จริงๆผมจะบอกว่าผมก็มีคนเรียนผมนะที่ขายพวกเนี้ย ผมบอกเลยนะ ขายหลายๆอย่างอ่ะ คือเรากระจายความเสี่ยงอ่ะ ไอเดียขายนี้บ้าง ขายนี้บ้าง ขายนี้บ้างเนี่ย หลายๆผลิตภัณฑ์ แต่บอกเลยว่ารวมกันนะครับ กำไรเดือนประมาณ หกเจ็ด หมื่น ส่วนหนึ่งก็ขายในไทยไป อีกส่วนหนึ่งก็ส่งไปขายที่ Amazon อย่างชิ้นเนี่ยนะครับ ผู้นี้ขายได้ถึง สิบ ชิ้นต่อวัน ทำเงินไปเท่าไหร่ ห้าพันหกร้อยหกสิบสี่ ดอลลาร์ต่อเดือน นี่คือยอดขายนะ บางทีผมก็พูดกำไร ผมก็พูดยอดขาย เพราะบางทีผมไม่รู้กำไรนะฮะ แต่นี้ไอ้นี้เอายอดขายแล้วกันนะครับ แต่จริงๆต้นทุนของ ต้นทุนของพวกเกี่ยวกับสมุนไพรเอ่ยหรือเป็นผักอะไรพวกนี้ผมว่าต้นทุนไม่สูงนะฮะ เน็ตออกมา เจ็ดจุดสี่สี่ เนี่ยมีกำไรเหลือแน่นอนนะครับ แต่เอายอดขายก่อนนะ ยอดขายตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่คูณไปช่วงนี้เงินบาทแข็งนะ ผมให้ ยี่สิบเก้า แล้วกันนะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อเดือน โอ้โห นี่คือตัวเดียวนะ ถ้าเกิดคุณมีหลายๆตัว คุณไม่ต้องไปหาของไทยของจีนอะไรเลยใครที่อยู่ต่างจังหวัดและคุณเป็นเกษตรกร คุณก็สามารถทำ Amazon ได้ และถ้าเกิดคุณวางแผนเป็นเกษตรกรที่คือขายฝรั่งอะกำไรดีด้วยที่สำคัญ มีสินค้าสัก สามสิบ ตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่า หก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนหนึ่งต้องมี และตัวนี้ขายมานานถึง ห้า ปีแล้ว นี่จะขึ้นปีที่หกแล้ว ห้าปีกว่านะครับ ยั่งยืนฮะ ขายขายเกี่ยวกับของกินเนี่ยยั่งยืนอยู่แล้ว แล้วก็พอขายฝรั่งกำไรดีเน็ตออกมาเนี่ยบอกเลยว่าเหลือเหลือตัวนี้ตัวเดียวในกำไรเดือนหนึ่งหลายหมื่น เป็นหมื่น และคุณมีหลายๆผลิตภัณฑ์บอกเลยคิดดู เราสามารถศึกษาความต้องการได้ว่าตลาดอเมริกา คือไม่ต้องซื้อหรอกไอเนี่ยคนไทยในอเมริกาซื้อก็คุ้มแล้ว นะฮะ เพราะคนไทยในอเมริกามีเป็นแสนคนหลายแสนคน ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะจะไม่สามแสนก็ห้าแสนคนในอเมริกา แล้วคนไทยที่เป็น อ่าอาจจะเป็น ร้านอาหารก็มี ก็ขายได้ เห็นไหมบางคนไปมองไกลนะไอ้นี่คือไปมองอ่ะผมเข้าใจแหละ ไปมองหมวดหมวดผลิตภัณฑ์ home dining แต่ไอเนี้ยนะ มันกินน่ะ ถ้ากินเนี่ยหมดเร็วอีก หมดถ้าเกิดถูกใจต้องกลับมาซื้อยี่ห้อนี้ คุณสามารถสร้างแบรนด์เองได้เลยนะครับ ในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเกษตร น่าสนใจไหมล่ะ ผมก็ไม่เห็นมีคนไทยทำได้ แล้วก็คนติดตัวเราที่แบบมาเรียนเรา บางคนที่แบบเออพี่ผมจะขายได้ไหมเออวันนี้ผมก็มานั่งคิดเฮ้ยมันก็ยังขายได้อยู่นะ ตลาดมันใหญ่มากตลาดอเมริกา และอย่างคนนี้ขายมาแล้วถึงห้าปีครึ่ง ไม่ครึ่งด้วยคอนๆด้วยนี่กำลังจะหกปีแล้ว เดี๋ยวเมษาปีหน้าก็หกปีแล้ว เพราะตอนนี้มันต้นปีแล้วปลายปีต้นปีเหลือสี่เดือน อะไรก็ขายได้ครับ ขายบน Amazon อ่ะอย่างตัวนี้ อ่า ชิ้นนี้นะ ชิ้นนี้อาจจะยอดน้อยหน่อย ก็ขึ้นขึ้นลงลงแหละนะครับ ก็ทำยอดขายไปแต่ขายได้วันหนึ่งถึงสิบเจ็ดชิ้นนะครับ อืมสิบเจ็ดชิ้นนะ สี่พันสามร้อย เท่าไหร่ อ่ะ สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ ช่วงนี้ยี่สิบเก้านะ ช่วงนี้บาทแข็งนะฮะ ผมให้ยี่สิบเก้าแล้วกัน แสนสองครับ ยอดขายครับ นี่แค่สองชิ้นผมบอกเลยนะ สองชิ้นนี้ร้านเดียวกันนะ <laughs> ขอ ขอปิดเขาหน่อยแล้วกัน เอารูปมาแล้วก็ไม่เห็นแบรนด์นะครับ ทำไมชิ้นนี้ต้อง ต้องเซ็นเซอร์หน่อย เพราะอ่ะเกรงใจคนไทยด้วยกัน แต่ถามว่าเราขายแข่งได้ไหม ขายแข่งไปเถอะ แต่อย่างน้อยอ่ะให้คุณไป search เองแล้วกันหาเจอร้านเขา แต่ตรงนี้ปิด ปิดร้านเขาหน่อย ทุกทีถ้าเป็นสินค้าฝรั่งอะไรจะเปิดเต็มที่ถูกไหม แต่นี่แบบ ร้านคนไทยด้วยกัน เราจะปิดกันนิดนึง แต่ไอเดียนี้ คือคุณเดินตลาดอะ ร้านขายแตงมันไม่ได้มีร้านเดียวครับ มันมีหลายร้าน ใครทำ keyword ดีกว่าก็แซงกันไป ทำ keyword สู้เขาไม่ได้ก็แพ้ไป ไปสู้กันที่ keyword ถ้าใครมี Jungle Scout แชร์กับผมเครื่องมือเนี่ย ถ้าเรามี keyword ดีเราอาจจะขายดีกว่าคนเก่าก็ได้ ถ่ายรูปให้มันสวยกว่า นะครับ เช้านี้ก็มาแปลกหน่อยแต่บอกเลยว่า ผมว่าสำหรับเกษตรกรไทยคนที่อยู่ต่างจังหวัด หรือคนที่แบบอาจจะทำงานอยู่ต่างจังหวัดและมีที่เราวางแผนนะ ผมมองขนาดผมนะ จริงๆอ่ะอยากเก็บตังค์ซื้อที่เหมือนกันนะ แล้วอยู่ต่างจังหวัดนะ ส่วนหนึ่งก็ทำ Amazon ไป ส่วนหนึ่งก็ปลูกผักขาย ถ้าอยู่จังหวัดใหญ่ๆที่มันมีห้างอะไรเงี้ย เราสามารถส่งผักเข้าไปขายในห้าง หรือเนี่ยเรามา ทำแปรรูปผลิตภัณฑ์และขายใน Amazon เองเลย ไม่ต้องซื้อของจีนเลยก็ได้ จริงๆนะ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมไปต่างจังหวัด นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ตรงนี้ผมว่าเป็นอะไรที่มันแตกต่างเลยนะ ไม่ต้องแบบสั่งของจีน แล้วก็พอเราปลูกเองต้นทุนก็ถูกมากๆ บอกเลยว่ามีกำไรแน่นอน นะครับ มีกำไรแน่นอน ก็ลองดูกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่พร้อมจะสั่งของจีน ซื้ออะไรก็ไม่เป็น ไอเนี่ยซื้อซอง หรือหาหาพันธุ์ดีๆ แล้วก็ศึกษาว่าใครขายเมล็ดพันธุ์ดีๆ แล้วมาปลูกเองอะไรเงี้ย แล้วก็ปลูกแบบออร์แกนิกเลย แล้วก็แปรรูป แล้วก็ทำให้มันดูดี ขายบน Amazon ผมบอกเลยว่า สินค้าเกษตรนะฮะ ถ้าคุณทำปั้นดีๆ สัก สามสิบ แพ็กเกจนะครับ ขายบน Amazon นะฮะ นอกจากคุณจะขายในตลาดไทยแล้ว แต่มันเหนื่อยต้องไปนั่งขายเอง ขายบน Amazon เนี่ย มันจะทำเงินให้คุณเดือนเป็นแสนได้ครับ ลองดูนะฮะเพื่อนๆ ส่วนคนไหนไม่เป็นไม่มีอะไรเลยบอกเลยว่า oatonline นะครับ เราสอนนะครับ สอน Amazon สอนให้คุณสมัคร สอนให้คุณหา keyword นะครับ จากเครื่องมือที่เรามีให้ สอนให้คุณปั้นสินค้าขึ้นไปขาย และไม่ต้องสร้างแบบเขาเรียกอะไรนะ golden golden เอ่ออะไรนะ สินค้าทองคำ เพราะมันยากมาก ผมแนะนำกระจายความเสี่ยงอย่างเงี้ยทำหลายๆผลิตภัณฑ์ รวมกัน สามสิบ สินค้า มันก็เป็นสินค้าทองคำได้ หรือบางครั้งอ่ะเราทำสามสิบตัว สี่สิบ ตัว ฟลุกมันมีทองคำผมมาตัวนึง เราเหมือนมีทองคำสองตัวเลย เพราะหนึ่งตัวทองคำที่เหลือรวมกันก็เป็นทองคำสองตัว ทำเงินให้คุณมีกำไรเดือนเป็นแสนสบายๆบน Amazon นะครับ คนไหนทำไม่เป็นสนใจเรียนกับเราได้ แล้วเราสอนแบบจับมือทำดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอด แต่ถ้ายังไม่พร้อมอย่างที่ผมบอกช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นช่วงปลายปีต้นปีคือ อ่ะลองดูก่อนดูคลิปก่อน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคอร์สเลยนะฮะอ่ะสนใจก็ดูคลิปได้ ถ้าเรียนควบก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท สนใจก็มุมซ้ายล่างครับ เบอร์โทร oatonline นะครับ ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า นะครับ หรือติดต่อได้ที่ ไลน์ ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย หรือไปที่หน้าเว็บไซต์ oatonline ดอท คอม นะฮะ คลิกตรงเพิ่มเพื่อนนะฮะ จะมีข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ นะคลิกตรงเพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเรา ไม่มั่นใจดูสัมภาษณ์คนเรียนก่อนได้เลยนะครับ มีสัมภาษณ์เลย เนี่ยคนเรียน eBay คนเรียน Amazon นะครับ เดี๋ยวมีล่าสุดเดี๋ยวอัพขึ้นไปอีกนะฮะ มีเพื่อนคนหนึงทำออนไลน์อยู่แล้ว ทำเอ่อ Shopify แต่ว่ามาเรียนผมแล้ว ผมถามเขาว่าความคาดหวังก่อนเรียนหลังเรียนเป็นยังไงไปดูสัมภาษณ์ได้นะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายฝากช่องทาง YouTube ของ oatonline ด้วยนะฮะ ถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์นะฮะ อย่าดูอย่างเดียวครับ Subscribe นะครับ Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ นะ กดกระดิ่งด้วยนะ กิ้ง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 นี่แหละนะครับ หวังว่าจะได้รับความอุปการะจากเพื่อนๆนะครับ ไม่เรียนก็ได้แต่ฝากติดตามช่องทางนี้ของเราด้วยนะครับ เช้านี้กินคาเฟ่ amazon รสเข้มข้นมาก รสชาติมันต่างจากกาแฟเซเว่น อืม อ่ะ ไปละ ไปกินข้าวก่อน สวัสดีครับ